และแล้วก็เกิดปัญหาอย่างไม่คาดคิดกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ยอดนิยมในประเทศไทย อย่าง jaecoo ไฟว์ อี วี สำหรับ อี พี นี้นะครับก็เป็น อี พี ต่อจากที่เราได้อธิบายไปเมื่อวันก่อนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าขายดีที่เป็นแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยต้องระวังอะไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาก็มีคนออกมาร้องเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในลักษณะที่เราเคยเตือนไปจริงๆนะครับโดยโพสต์นี้มาจากคุณอากิ Diamond and Gold ที่พบปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า jaecoo ไฟว์ ตั้งแต่วันแรกที่ถอยออกมาจากโชว์รูมโดยคุณอากินะครับได้โพสต์ตามไทม์ไลน์ที่รถยนต์ไฟฟ้า jaecoo ไฟว์ อี วี เกิดปัญหา ซึ่งรับรถจากโชว์รูมตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด โดยการรับรถครั้งนั้นนะครับได้เพียงแค่กุญแจรีโมทหนึ่งชุด ส่วนคู่มือต่างๆและของแถมอื่นๆยังไม่ได้รับนะครับและการตรวจสอบรถก่อนเซ็นรับมอบนะครับกลับพบว่าไฟท้ายขวาเป็นรอยคราบน้ำล้างรถยังมีภายในมีคราบเปื้อนพลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าไมล์กลับขึ้นระยะที่ สิบสาม กิโลเมตรสัญญาณไฟเลี้ยวมีปัญหาระบบไฟ Ambient Light มีปัญหาและพบว่าฝากระโปรงด้านขวาของตัวรถมีลักษณะโก่งซึ่งในส่วนนี้นะครับทางเราก็สงสัยเหมือนกันว่าตรวจพบปัญหาขนาดนี้แล้วจะยังเซ็นรับรถอยู่ทำไมนะครับหรือเจ้าของรถอาจจะต้องการใช้รถจริงๆหลังจากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับการใช้รถพบว่ารถเริ่มมีการผิดปกติมีเสียงเตือนและสัญลักษณ์แจ้งเตือนโชว์เต็มหน้าจอระหว่างสตาร์ทรถและดับดับติดติดตลอดช่วงปีใหม่วันต่อมานะครับรถยังมีอาการผิดปกติมีเสียงแจ้งเตือนและสัญลักษณ์แจ้งเตือนเต็มหน้าจอระหว่างสตาร์ทรถวันที่สองนะครับรถยังมีอาการผิดปกติอยู่มีเสียงเตือนและสัญลักษณ์แจ้งเตือนโชว์เต็มหน้าจอซึ่งในส่วนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าถ้าหากเอา โอ บี ดี จิ้มเข้าไปแล้วเลือกเป็นตัว Omoda อี ไฟว์ ซี ไฟว์ อี วี แล้วกด Reset ในแอปพลิเคชันไม่แน่ใจว่าจะหายหรือเปล่านะครับแต่ก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเราที่เราจะไปเสียบเช็คสุ่มสี่สุ่มห้าไม่งั้นทางศูนย์อาจจะมีข้ออ้างในการไม่รับประกันคุณภาพตัวรถมาจนถึงวันที่หกนะครับผู้ใช้งานลองนำรถเข้าชาร์จไฟที่สถานีชาร์จในปั๊ม พี ที พอชาร์จถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปรากฏว่าหลังขับรถออกมาจากสถานีชาร์จได้สักครู่มีลักษณะไฟคล้ายรูปเต่าโชว์เตือนพร้อมกับเสียงรถที่แปลกไปวันที่เจ็ดนะครับอาการหนักขึ้นมีอาการผิดปกติมีเสียงเตือนและสัญลักษณ์แจ้งเตือนโชว์เต็มหน้าจอโดยเจ้าของรถได้ติดต่อศูนย์ฉุกเฉินทาง Omoda and jaecoo มาดูเบื้องต้นก็แก้ไม่หายจึงติดต่อศูนย์นะครับทางศูนย์ก็แจ้งว่าสามารถขับรถกลับบ้านแบบช้าๆได้จนมาถึงวันที่แปดนะครับรถก็ตายสนิทจึงได้ทำการยกรถเข้าศูนย์ซึ่งหลังจากที่ศูนย์ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับก็แจ้งว่าเป็นที่ระบบไฟฟ้าแต่ไม่สามารถระบุหาสาเหตุที่แน่ชัดได้นะครับและยังไม่ได้กำหนดวันที่ซ่อมเสร็จจนมาถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหก เก้า นะครับ มีการนัดหมายรับรถสำรองล่วงหน้า และโทร confirm แต่พอถึงเวลานะครับ ทางศูนย์แจ้งว่าไม่มีรถเตรียมรถให้ไม่ทัน และจะให้รถรุ่นอื่นไปใช้เพียงหนึ่งวัน ซึ่งเจ้าของรถเกิดอาการเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากนะครับ และได้แจ้งผ่านสื่อ รวมถึงทางบริษัท โอโมไดแอนด์ jaecoo รวมถึงสำนักงานใหญ่ผ่านอีเมล และช่องทางต่างๆ โดยวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ ผู้จัดการสาขาของ โอโมไดแอนด์ jaecoo ได้ติดต่อกลับมาหาเจ้าของรถ และสรุปว่าความผิดปกติของ jaecoo ไฟว์ คันนี้เป็นที่ระบบไฟฟ้าสายไฟ ทางศูนย์จึงต้องการสั่งสายไฟเพื่อเปลี่ยน แต่เจ้าของรถนะครับ ได้พบความผิดปกติตั้งแต่วันแรก และความผิดปกติก็หนักข้อเข้าเรื่อยๆนะครับ จึงอยากจะเปลี่ยนรถมากกว่า เพื่อความอุ่นใจ และเป็นความรับผิดชอบของ โอโมไดแอนด์ jaecoo ยิ่งตอนถามเรื่องของการเปลี่ยนสายไฟนะครับ ว่าเปลี่ยนสายตรงไหนจุดไหนต้องรื้อส่วนไหนของรถบ้าง ทาง โอโมไดแอนด์ jaecoo ก็ตอบไม่ได้ และกรณีนี้นะครับ เจ้าของรถก็แจ้งถึงปัญหากับทาง โอโมไดแอนด์ jaecoo ตั้งแต่วันแรกๆ ที่ได้รับรถนะครับ การเปลี่ยนรถใหม่ให้ก็ถือเป็นหนึ่งในการสร้างความอุ่นใจให้กับผู้บริโภค ซึ่งรถที่มีปัญหาคันนี้นะครับ ถ้าหากทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนไปเป็นรถทดลองขับ หรือรถเอาไว้ใช้งานสำรองให้ลูกค้า หรือรถเอาไว้ใช้ในสำนักงานก็ยังได้ แต่ โอโมไดแอนด์ jaecoo เลือกที่จะไม่ใช้วิธีการนี้ หรือวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ และประเด็นนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็น Talk of the Town เป็นอย่างมาก ในกลุ่ม jaecoo เจ ไฟว์ Thailand สำหรับประเด็นนี้นะครับก็มีหนึ่งคอมเมนต์ที่น่าสนใจเหมือนกัน ซึ่งเขาได้บอกว่าเคยเป็นเหมือนกันครับ แรกๆก็ใจหาย ระหว่างชาร์จแบตผมเดินไปถามพี่ข้างๆที่ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกัน ว่าสาเหตุของรถที่ดับแล้วมีสัญญาณเตือนขึ้นเต็มไปหมด บอกให้นำรถเข้าศูนย์รถแอร์ไม่เย็น เข้าเกียร์หน้าเกียร์ถอยไม่ได้ ซึ่งก็มีการตอบกลับมาว่าใช้ประแจเบอร์สิบถอดขั้วแบตทิ้งไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที ก็จะกลับมาเป็นปกติ ทางเจ้าของรถนะครับ ก็เลยนั่งรอแป๊บหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ถูกแนะนำ สักพักรถก็ติดขับได้ปกติ โดยเจ้าของรถ jaecoo ไฟว์ ที่มาคอมเมนต์นี้นะครับ ได้บอกว่าระหว่างจอดรถติดเครื่องอยู่ กุญแจต้องอยู่ในรถด้วย เราถึงจะออกไปจากรถได้ หากไม่ได้ปิดรถแล้วออกนอกรถ ระบบความปลอดภัยจะทำการดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ทำให้รถเราดับกลางคัน ระหว่างจอด และอาจจะเกิดอาการ error อย่างที่เป็นอยู่ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีทั้งคนที่ให้ความสนใจเห็นด้วย และบอกว่าเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการผิดปกติเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งประเด็นแบบนี้นะครับที่เราเคยเตือนไป ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่ว่ารถยนต์ไฟฟ้าอย่าง jaecoo ไฟว์ ไม่ดีเลย เพราะรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับก็ยังถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสเปคคุ้มราคา แต่ด้วยเรื่องของการเร่งผลิตเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ทันการส่งมอบในประเทศไทยนะครับ ก็อาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้าบางคัน ที่พบความผิดปกติจากการผลิตก็เป็นได้ แม้จะมีการตรวจสอบก่อนส่งมอบแล้ว ซึ่งการกลับมาของ Chery ในประเทศไทยครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่ายังใหม่อยู่ ศูนย์บริการก็ยังไม่มากนัก และอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะยังสต็อกไม่ทัน ทำให้มีความพร้อมน้อยกว่าคู่แข่งที่มาก่อนหน้า บวกกับรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง jaecoo ไฟว์ EV ก็ได้รับความนิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ หากรถมีปัญหาหรือว่ามีใครขับไม่ระวังแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา แล้วต้องนำรถเข้าซ่อมแก้ไขหรือว่าบำรุงรักษา อาจจะเกิดปัญหาจากการรอคอยก็เป็นได้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นเหมือนกัน กับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีและมีความนิยมในประเทศไทย และยังเป็นแบรนด์ใหม่ในประเทศไทยอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับ พอผู้ใช้งานเกิดปัญหาติดๆกันขึ้นมา ก็เกิดปัญหาเบิกอะไหล่ไม่พอ หรือว่าบางทีอาจจะรอเวลาซ่อมอย่างไม่มีกำหนด ทำให้ผู้ใช้อาจจะเกิดการเซ็งและต้องผ่อนกุญแจฟรี ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยโดยเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์จีน หลายแบรนด์ก็เริ่มตั้งตัวได้แล้วนะครับ มีอะไหล่พร้อมศูนย์บริการพร้อม และปรับปรุงเรื่องบริการหลังการขาย หรือบางแบรนด์อาจจะไม่ได้ยอดขายดีมาก แต่เรื่องของบริการหลังการขายและอะไหล่ครอบคลุมลูกค้าและผู้ใช้งานทำให้ไม่ต้องรอนาน ซึ่งสไตล์คนไทยนะครับ ก็มักจะเลือกรถยนต์ไฟฟ้าที่ฮิตๆคนใช้เยอะๆ เพื่อความอุ่นใจและอะไหล่พร้อมกว่า แต่อาจจะไม่ได้คิดถึงในจุดนี้ ยิ่งรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์จีนหลายแบรนด์นะครับ เปิดตัวในประเทศจีนได้ไม่นานก็นำมาเปิดตัวในประเทศไทยเลย หรือบางรุ่นเปิดตัวในประเทศไทยก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศจีนก็มี คนไทยยิ่งชอบความสดใหม่ แม้ไม่รู้ว่ารถยนต์เหล่านั้นที่เปิดตัวออกมาแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งเราก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าจีนพัฒนาสินค้าเทคโนโลยีด้วยความรวดเร็วจากหลักการ Agile Development การที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนเป็นระยะเวลาหนึ่งก่อน จึงจะเปิดตัวในต่างประเทศทำให้ผู้ผลิตรู้ feedback จากคนในประเทศตัวเองนะครับ แล้วนำมาปรับปรุงก่อน ค่อยขายในไทยก็ยังไม่สายนะครับ แต่คนไทยมักจะบ่นว่าเอาของเก่ามาโละขาย ในส่วนนี้ก็นานาจิตตังนะครับ ซึ่งส่วนตัวช่องเราเห็นด้วยที่มีการเปิดตัวในจีน แล้วมีผู้บริโภคชาวจีนใช้งานรถยนต์รุ่นนั้นๆมาระยะหนึ่งก่อน แล้วเราก็จะไปสืบถึง feedback หรือว่าข้อดีข้อเสียของรถยนต์รุ่นนั้นๆ เมื่อมาเปิดตัวในประเทศไทยจะได้รู้ว่ามีข้อควรระวังจุดไหนบ้าง หรือจุดที่มีปัญหาได้ทำการแก้ไขปัญหาแล้วหรือยัง และหนึ่งสิ่งที่ช่องเราโดนค่อนข้างบ่อยนะครับ เมื่อเราพูดถึงรถยนต์ที่มีปัญหาเมื่อไหร่ มักจะมีเจ้าหน้าที่ทักเข้ามาบอกให้ลบคลิปซะ เหมือนแบรนด์อื่นๆบางแบรนด์นะครับ ซึ่งแบรนด์ไหนที่เราตรวจพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆ แล้วทักเข้ามาให้เราลบคลิป เราก็มักจะพูดถึงแบรนด์นั้นน้อยลง ต่างจากแบรนด์ที่เข้ามาอัปเดตอาการและแก้ไขปัญหาให้ทางเราทราบนะครับ เราก็จะช่วยแชร์ความคืบหน้า รวมถึงอัปเดตเรื่องราวต่างๆของแบรนด์นั้นให้มากขึ้น เนื่องจากมีความรับผิดชอบกับลูกค้า ซึ่งแบรนด์ไหนดูไม่จริงใจและซ่อนอะไรไว้ใต้พรม เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงมาก หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THailand Future is coming. Let's go with NEOTECH_THailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THailand.